ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มัสยิดอัตตะฮวุน ซึ่งเป็นสถานที่แรกในการนำเสนอนั่นเอง มัสยิดอัตตะฮวุน แปลว่าการร่วมมือร่วมใจกัน เพราะทุกคนและหลายประเทศให้การสนับสนุน เช่น โดมก็นำมาจากประเทศมาเลเซียนั่นเอง ไม้ที่ทำแผ่นป้ายคำสำคัญในคัมภีร์อัลกุรอาน ก็นำมาจากประเทศลาว เป็นต้น มัสยิดอัตตะฮวุน เป็นมัสยิดที่สร้างนานที่สุด เพราะใช้เวลาในการสร้างดำเนินมากกว่า สามสิบ ปีนั่นเอง ซึ่งไม่มีกำหนดการว่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ เพราะเป็นการสร้างตามเจตนาเดิมที่จะสร้างให้ใหญ่เพื่อรองรับผู้คนนั่นเอง ส่วนในสถานที่ที่สองในการนำเสนอในครั้งนี้ก็คือวัดบุรพาราม หรือชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าวัดออก เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของตำบลยามู ซึ่งเป็นวัดราษฎร์สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่เนื่องจากไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ จึงทำให้มีการคลาดเคลื่อน และจุดที่เป็นไฮไลท์ของชุมชนแห่งนี้ก็คือ การล่องเรือชมอุโมงค์โกงกางนั่นเอง
ป่าชายเลนบางปูแห่งนี้ตั้งอยู่ในชุมชนบางปูของตำบลบางปู อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ที่มีไฮไลท์อยู่ตรงอุโมงค์โกงกาง โดยจะมีความยาวของอุโมงค์กว่า แปดร้อย เมตร กว้างประมาณ หก เมตร โดยเราจะได้สัมผัสกับความงดงาม ความร่มรื่นของธรรมชาติ และความน่าตื่นตาตื่นใจของป่าชายเลนแห่งนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพที่เราจะได้เห็นในบริเวณอุโมงค์โกงกางนั้น ก็คือบริเวณที่ปกคลุมไปด้วยต้นโกงกางสูง และมีขนาดใหญ่เต็มสองฟากฝั่ง ซึ่งทั้งสองฝั่งจะโค้งลงมาเหนือน้ำ ทำให้กลายมาเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามนั่นเอง เลยเป็นที่มาของอุโมงค์โกงกางอันซีนสุดงดงามของป่าชายเลนบางปูปัตตานีแห่งนี้ค่ะ โดยตลอดเส้นทางของการไปที่ป่าโกงกางนั้น จะได้เห็นทั้งนกกระยางขาว นกกาน้ำ ที่จะบินโฉบไปมาและเกาะอยู่บนต้นไม้สลับกันไป และแน่นอนว่าป่าโกงกางอุดมสมบูรณ์แบบนี้ ก็ต้องมีสัตว์น้ำมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือหอยกัน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าลอแก เป็นหนึ่งในอาหารทะเลของที่นี่แบบที่ว่าห้ามพลาดเลย ขนมมาดูกาตงเป็นภาษามลายูที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า มาดูแปลว่าผึ้ง ส่วนกาตงแปลว่าเกาะติด เปรียบเปรียบก็เหมือนกับว่าผึ้งไปทำรังเกาะติดกับกิ่งไม้นั่นเอง ขนมมาดูกาตงเป็นขนมพื้นบ้านที่สืบทอดวัฒนธรรมกันมาสมัยรุ่นสู่รุ่น เป็นระยะเวลายาวนาน ชาวบ้านสามจังหวัดชายแดนใต้รู้จักกันดี